โอ้ย บาน
บานงามขนาด
งาม นี่ครับ ตูมจัดเหมาะครับเนี่ย ครับ ครับ นี่ตูมงามขนาดครับเนาะ ต้องได้ตัดครับเนาะ ครับ นี่ครับ
บาน
ตูมใหญ่ๆ ครับ สมบูรณ์ขนาดครับ ดอกเห็ดครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้มาปะกันครับ วันที่ 12 เดือนตุลาคม ปี 2566 ครับเนาะ <laughs> พิกัดอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่เน้อนะครับ
จ้า มาลุ้นมาชมนะสาวแนท มื้อนี้สิมาเห็ดกอแดงบ่เนาะจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้เขามาอีกป่าใหม่เนาะ ป่าทางพุ้นยุบแล้วเมื่อวานไป
ออกห่างๆ ใครมีแล้วเนาะ จ้า ครับผม ครับ วันนี้
ไปชมด้วยกันนะจ้ะ
ครับผม
คุณน่ามาแล้วก็หมานเลย
โจโละมากับปะแล้วครับ หนึ่งดอกงามๆ เนาะ
คอยท่าอีนางอยู่เด้อวะ
ท่าสาวแนทอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
นี่ โอ้ เหมาะขนาดครับ อ้าว เจิมแล้วครับ นี่ดอกหนาดอกงามครับ งามขนาดสาวแนท เอาเลย
จ้ะเนาะ
ขี้เปอะ ดอกน้อย โอ้ สีกำลังแมนออกมาครับ กำลังแมน กำลังโผล่ อ้าว
โอ้ มีสามดอกก่อนเด้
นี่สัญญาณดีอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
เจอ
รอบนอก
งามๆ ครับ
รอบนอกออกหลาย รอบในสิเป็นจังได๋เนาะ
ครับ หมานครับ โอ้ สาวแนท
อ้าว มาเร็ว
ๆ ดอกกำลังงามครับเนาะ นี่
นี่จ้ะ
อ๋อ ครับ เหมาะ ตูมก็ใหญ่เนาะ
โอ้ย
บานก็งามอยู่ครับ
มา มา บ่าวชัย
เจออีกแล้ว โอ้ บานครับนี่ บานสวยงามอยู่เนอะ
โอ้โห ขาไปถึงแมงกิน
กินคนครับเนาะ
บาน
บานครับ
เจอจีแล้วก็เจอบาน น่าจะบานแข็งบานงามนี่ จุ่ม นั่น โอ้ เอา ยังได้ออกนี่
ปืด ปืด ขี้เปอะขี้ดินหน่อยนะ ฝนมันตกแล้วใหม่เนาะ ขี้เปอะครับ
นี่ทำไม
โอ้
นี่ล้างออกในก่อก่อนเด้
ครับ อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่ง
ได้อยู่ครับ โอ้ บานครับ
โอ้ บานสวย กำลังสวยอยู่นะ ทั้งบานทั้งจูมเลยเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ
ครับ
บานเพิ่นก็สวยงามหมด
สองบ่าวให้จะปะเห็ดครับ นี่ครับ บานครับ
เห็นเมืองสองบ่าวเก็บเป็นตะม่วนเนาะ
ครับ กะต่าเขาครับนะ โอ้
เจอจังซี่ก็เอาหน้าเนาะ
ครับ
ห่างๆ แต่ก็ได้เจอตลอด คือเป็นแถวเลยจ้ะนี่นะ
ครับ
นี่ นี่ นี่จ้ะ
ครับ
น่ะ น่ะ แล้วก็มาฮอดพี้โค้งยังบ่ใหญ่
นี่ครับ ปะตูมงามครับ
ปาด ดอกงามค่ะ โอ้ ดู เอาตั้งนี่ นี่จ้ะ
เอาครับ
สองจุ่มอยู่ข้างล่างนี่ ปาด
<laughs>
ปาด ดอกใหญ่แท้น้อ นี่สองดอก โอ้ย อย่าไปใส่ <laughs> สิกิ่งลงดอย
อยู่ในหลืบครับ
โอ้ย มาออกแต่จังสีเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
อุ้ย ดอกเดียว
บานครับ
นั่นน่ะ ออกในเหอะใหม่ <laughs> นี่ตัวน้องบานใดพอดีจ้ะเนี่ย อันนี้เขามาในๆ คือบ่ใครเห็นมีแล้วบ่ใช่ โอ้ยๆ
สีงาม
จิ้มใหญ่ๆ อยู่ แมงกะลูจะกิน แต่ว่าบานงามอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
นี่จุ่ม
อุ้ย ครับ เหมาะครับ
นี่ โอ้ เป็นแอบอยู่ข้างใน โอ้โห นี่จ้ะ ปาด
โอ้โห
จุ่มนี่ใหญ่เหมือนกันเนาะจ้ะ
นี่
ผมนี่มีดอกเดียวเด้อ
เดียวก็เหมาะครับ
จ้ะ
นี่ครับ ดอกบานในแทนว่าเนาะ ล่มครับนี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ได้อยู่เนาะครับ ขาวอยู่ครับ ดอกบานครับ สีงามอยู่ครับเนาะ ดอกครับ เอาใส่เก็บมาเนาะ
จ้ะ
แม่ปาดขาครับ
ปาดถูโขกๆ อากาศก็เริ่มเย็นๆ แล้วเนาะ บ่าวชัยเนาะ
ครับ
พาด ดอกนี้ขึ้นมาใหญ่ค่ะเนี่ย
ดอกโตนครับ ดอกเดียว อ่ะ นี่ดอก
เอาขึ้นมา ขึ้นมา ออกอยู่ดอกเดียวบ่ย่านเนี่ยบ่
ดูเจาะใบเนาะ
จ้า โอ้ ได้บ่ บ่ใช่ดอกนี่
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ปีกเนี่ยยังได้อยู่เนาะจ้ะ เอาไปตากแห้ง
ครับ จี นี่ดอกเสร็จแล้ว ดอกหนึ่งดอกบาน
พู้นน่ะ ดอกหนึ่งบานเบิ่งครึ่งอยู่จ้ะ โอ้ย ขา
หางแดงอยู่ไกลๆ พู้นครับ บานได้อยู่เนาะ
โอ้ บ่ได้แล้วจ้ะ
<laughs>
แบบนี้
เจื้อนี่เนาะ เนาะ ครับ ครับ
บานเปิงเคิงอีกแล้ว ได้เนาะจ้ะเนาะ เอาไป
ตากแห้งเนาะ
ตากแห้ง
ครับ บานงาม
อันนี้จับมันก็ฮู้เลยว่าแข็งเนาะ
ครับ
ป่าทางนี้บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ โฮมละดอก
จีครับ นี่แค่กู้แฝด โอ้ วันนี้ดอกงามครับ
เจอดอกงามๆ เนาะ
นี่ เฮ้ย สแนท สีงามๆ นะครับ
ไอ้ ดอกบานหน่อย ครับ อยู่จ้ะ
ครับ ได้อยู่เนาะ
มันก็จะออกจังซี่ เอามันเป็นแฝด
<laughs> ครับ
ปวกกินซื่อๆ เนาะ ดอกเป็นไงเบลอเบล่า แอบอยู่นี่หนึ่งจุ่ม โอ้ย ค่ะ
ครับ งามครับ
จ้ะ อ่ะ
ครับ
โอ้ย อ้อมโพนเลยจ้ะบัดนี้ โอ้ย
โอ้ บาน
บานงามขนาด
จับจังหวะดอกกำลังงามพอดีเนาะ
จ้ะ เอามือดอกนี้ออก ออกยังในแง้มใหม่สิ
นี่ครับ โอ้ ดอกหนาเนาะ ครับ หนาครับ
จ้ะ หนาอึกปึก พาอ้อมโพนนะคะ
โอเคเนาะ แซ่บ
อ้อม อ้อม ดีตัวโพนนี่บ่มีเถาทิ้งเนาะ
ครับ ครับ จีครับเนาะ
ปะหนึ่งจีวะ
จีครับ
หอย <laughs> เบาใช่ น่ารักจังเลย หน่อยวะ
นี่ครับ
กอขายาวนะจ๊ะอันนี้ นี่จ้ะ
นี่ดอกนี้นะ
เอาอะไรมาเหยียบ
สีงามๆ ตูมจะงามครับ งามขนาดครับ นี่ครับ ตูมจัดเหมาะครับเนี่ย ครับ ดอกนึงครับ นี่ตูมงามขนาดครับเนาะ ต้องได้ตัดครับเนาะ ครับ สวยงาม มีหรือไม่ครับ ครับ งาม ผลงานของเฮาครับ ช่วงเจ๊าเนาะ
อันนี้บ่าวชัยไปเก็บมานะจ๊ะป๊าด
ครับ
ตูม ป๊าด มันให้เพิ่งเห็นนี่ นี่
นี่ครับ
ป๊าด
ตูมใหญ่ๆ ครับ สมบูรณ์ขนาดครับ ดอกเห็ดครับเนาะ
จ้ะ ผลงานของเฮาช่วงเช้าเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิไปในป่าข้างใน
ครับ
ที่เฮาไปกับสองบ่าวตะกี้เนาะ ไปเมืองเนาะจ้ะว่ามันออกบ่ เฮากะสิ
เข้าไปหำไกลอยู่ครับเนาะ เฮาจะพักเบรก
พักกินข้าวกินขนมมันก่อนเนาะจ้ะ
ครับผม
สองบ่าวขึ้นไปถ่าทางบนพุ้นแล้ว
ครับผม
สองแนทยังตามก้นเขาไปบ่ทันเขาไว
ครับ สำหรับคลิปช่วงเช้านี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
จ้า
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เน้อนะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปหาเสื่องตาไว้ก่อนบัดนี้
<laughs> ครับผม เดี๋ยวขึ้นป่านี้ไปครับเนาะ ไกลอยู่ครับ
ขึ้นไปอีกสูงอยู่จ้ะ
ครับ